สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนเรื่องเทคนิคและวิธีการใช้งาน Google Docs หรือว่า Google Document อย่างมืออาชีพนะคะ จะมีเทคนิคและวิธีการอย่างไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ Google Document กันก่อนนะคะ Google Document หรือที่เราเรียกสั้นๆกันว่า Google Docs เป็นบริการออนไลน์ที่สามารถจัดการกับเอกสารได้แบบไม่ต้องเสียเงิน เพียงแค่มีอีเมลของ Gmail และเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้งานได้แล้วค่ะค่ะสำหรับการเข้าถึง Google Docs นะคะ ก็จะทำได้อยู่ สอง วิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกนะคะ ก็ให้เรามาพิมพ์ที่ช่อง ยู อาร์ แอล นะคะว่า doc dot google dot com ค่ะจากนั้นก็กด Enter เลยนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งค่ะ หากใครที่ลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้มาที่ Google App ที่อยู่ฝั่งขวามือตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็เลือก Docs ได้เลยค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นเมนูต่างๆมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแต่ละเมนูนั้นใช้ทำอะไรกันบ้างค่ะ ซึ่งตัวแรกนะคะก็จะเป็นเมนูสำหรับการสร้างเอกสารประเภทอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Sheet Google Slide หรือว่า Google Form นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะตัวนี้นะคะก็จะใช้สำหรับสร้างเอกสารใหม่ค่ะ อ่าและต่อมานะคะก็จะเป็นเอกสารเทมเพลตนะคะ สามารถที่จะเลือกใช้ได้ตามความต้องการเลยค่ะเอกสารด้านล่างตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเอกสารที่เราเปิดไว้ล่าสุดนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะไอคอนตัวแรกนะคะก็จะเป็นการเปลี่ยนมุมมองค่ะ ส่วนไอคอนตัวนี้นะคะก็จะเป็นการจัดเรียงค่ะ และไอคอนตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะสามารถที่จะเปิดไฟล์ได้จาก Google Drive นั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำการสร้างเอกสารกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นเอกสารเปล่าๆนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะคะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าตัว Google Docs เนี่ยมีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายกับ Microsoft Word มากเลยใช่ไหมคะ Google Docs นะคะ มีเครื่องมืออะไรบ้างนั้น เรามาทำความรู้จักกันก่อนเลยค่ะ เครื่องมือตัวแรกนะคะก็คือเครื่องมือไฟล์ เครื่องมือไฟล์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับแชร์เอกสารนะคะ เปิดเอกสารใหม่นะคะ หรือว่าเปิดเอกสารที่มีอยู่แล้ว หรือว่าจะดาวน์โหลดและก็บันทึกเอกสารลงในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็จะเป็นการตั้งค่าหน้ากระดาษ หรือว่าจะเป็นการตั้งค่าการพิมพ์ก็จะอยู่ที่เครื่องมือตัวนี้นะคะ เครื่องมือตัวต่อมาค่ะ ก็คือเครื่องมือแก้ไขค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยเลิกทำ ทำซ้ำ การตัด การคัดลอก การวางนั่นเองค่ะ เครื่องมือตัวต่อมานะคะ ก็คือเครื่องมือการดู จะประกอบไปด้วยรูปแบบการพิมพ์ค่ะ โหมดต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการดูหรือว่าโหมดการแก้ไขค่ะ แล้วก็การแสดงไม้บรรทัด หรือว่าแสดงโครงร่างของเอกสารค่ะเครื่องมือตัวต่อมานะคะ ก็คือเครื่องมือแทรก เครื่องมือแทรกก็จะสามารถแทรกรูปภาพ แทรกตาราง แทรกภาพวาด แทรกแผนภูมิ หรือว่าจะเป็นการแทรกลิงก์ก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ เครื่องมือตัวต่อมานะคะ นั่นก็คือเครื่องมือรูปแบบค่ะ ก็จะมีการจัดการของข้อความ ลักษณะของย่อหน้า การจัดข้อความและการเยื้องระยะห่างของไม้บรรทัด และก็คอลัมน์ ก็จะสามารถทำได้ที่เครื่องมือตัวนี้นะคะ ตัวต่อมาค่ะเป็นเครื่องมือที่มีชื่อว่าเครื่องมือนะคะ ใช้สำหรับการสะกดคำและไวยากรณ์ การนับจำนวนคำ การทำการอ้างอิง พจนานุกรม แปลเอกสาร หรือว่าจะพิมพ์ด้วยเสียงก็สามารถทำได้ที่เครื่องมือตัวนี้ค่ะ เครื่องมือตัวต่อมานะคะก็จะเป็นเครื่องมือส่วนเสริมค่ะ เครื่องมือส่วนเสริมค่ะ หากเราต้องการที่จะมีฟีเจอร์ที่มากขึ้น เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดส่วนเสริมมาใช้งานได้ค่ะ เครื่องมือตัวสุดท้ายนะคะก็คือเครื่องมือความช่วยเหลือนะคะ ก็จะช่วยเหลือในด้านของการทำเอกสารนะคะ การฝึกอบรมหรือว่าการอัปเดตนั่นเองค่ะ